สวัสดีครับทุกท่านนะ ตอนแรกว่าจะทำประตูสองบานนะท่านผู้ชม นะวันนี้ ตั้งใจว่าจะทำประตู ให้มันเสร็จสองบานนะ มีบานห้องโถงนี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ในส่วนของห้องโถงนะเรียบร้อย นะครับโอ้ น้องหญิงนะเลิกเรียนแล้วทุกท่านโน่น ความตั้งใจตอนแรกจะทำประตูสองบานให้มันเสร็จภายในวันนี้ แต่ว่า พี่บ่าวติดโถ นะพี่บ่าวติดโถแล้วก็ ราดราดตรงนี้นะทุกท่าน พี่บ่าวติดโถแล้วก็ราดพื้นเนาะ ราดพื้นห้องน้ำมันก็เลย เข้าไปเชื่อมข้างในไม่ได้นะทุกท่าน ว่ามันมันต้องเหยียบตรงนี้นะ ก็เลยคิดว่าประตูห้องน้ำเนี่ยอาจจะไว้พรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้เก็บข้าวของกลับเนาะ นะ
ข้างบนเหรอ เราจะแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้งตั้งดูจะตั้งอยู่ มีเศษเยอะๆเดี๋ยวค่อยไปล้างเดี๋ยวค่อยวาง
ส่วน
รอเศษก่อนเนาะ
เอาเศษเดี๋ยวก่อน
ตรงนี้เนาะทุกคนว่าไง
เพราะว่า เดี๋ยวผม นั่นแหละ
พี่บ่าวมีวิธีอยู่ใช่ไหม
มีมี
ก็คือ
เราเศษมันเรือเนาะเศษเรือจาก
อืมอืม
อ่า
วันนี้ใช้ได้หมดเลยนี่ ซื้อของนี่ใช่ไหมถ้า
อ่า
ทิ้งก็ไม่มีประโยชน์เลยไปในมีใช่เหรอ
อืม อ่ะอันนี้เหรอเสีย
ไม่เสียเสีย
เอามาแล้วนะกองเบลออยู่นั่นนะไหนอะ
เออนั่นแหละ
ไปไหนหมดนะ
เออใช้ไม่มีประโยชน์เลย
คอยขนมาแล้วเกือบ
ใช้แล้วใช้หมดเลย
อ่ะ
เรื่องตรงนั้นเดี๋ยวเรา
เหรอ
รองานเหลือทั้งเสร็จทั้งหมดก่อนแล้วเหลือเศษเหลืออะไรเราก็เอาไปแต่งนะ
เออ อ่าเดี๋ยว
ด้าน ด้านบนนี้พี่บ่าวจะทำแนวตั้งใช่ไหม
อ่า
เรา
ตั้งตั้งขึ้นให้มันสวยใช่ไหมสลับกัน
ตั้ง
อืมเพื่อให้มันสวย
นั่นก็มีรถลายไหม
ถ้าถ้าเราทำแนวเดียวกันอาจจะไม่อาจจะไม่ค่อยสวยเนาะเชย
เคยเคย เคยเคยเคย
ถ้าตั้งขึ้นมันจะเป็นลวดลาย
มันเป็นแบบแบบแบบนึง
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
เราต้องมาเราก็ออกออก
คือพี่บ่าวจะเอาเอาแบบนี้ผมผมนึกออกนะแบบนี้ใช่ไหมนี่แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ใช่ไหม
ไหน
เกยเกยกันแบบนี้ใช่ไหม
เออเนี่ย
นี่เกยกันแบบนี้
เออเนี่ย
แบบนี้ นี่
มันมีมันมีวิธีมันมีขั้นตอนมันอยู่มีขั้นตอนอยู่
นี่ นี่ใช่ไหม
อืม จะมีขั้นตอนอยู่
นี่แบบนี้เหมือนสไตล์บ้านที่ที่เจ้าอยู่น่ะ
อืม ใช่
เขาก็เคยกันแบบนั้น
ใช่ ทำให้ต้องหลากหลายหน่อยยังไม่
สไตล์
เซตมันเรื่อยได้ได้เซตมัน
อ่าสไตล์นั้น
เดี๋ยวไปว่ากันนะ
อ่าโอเคเข้าใจ
เรียนเรียนมา
นะเดี๋ยวผมก็ อนุญาตเก็บข้าวของก่อน นะเดี๋ยวเก็บข้าวของ
เซตเก็บไว้มันจะคน
ใส่ลัง ใส่อะไรไว้เหมือนเดิม
นะครับก่อนกลับเก็บของเหมือนเดิม
เนี่ย โอ้
ดูห้อง แนวนี้ไม่ใหญ่นะ
ตอนแรกว่าจะทำประตูเนาะสองบานเลยแต่ว่าข้างในมันติดปูนเนาะเข้าไปเชื่อมยากเนาะ ก็เลยเดี๋ยวเว้นไว้ก่อน
จริงจริงเกี่ยวอ่ะ
มันกิน นกมันกินนะ อืม
ดูอ่ะ
มาอร่อยเลย
พอหรอก เดี๋ยวมาสับรังมัน สับรังสับรัง เด้งเลยนะ
นกไปทำรังบ่
อ๋อจริงจริงเกี่ยวสับรังจริงนะผมมันรู้เสียอะไรนะครับผม โอ้ เนาะ เอาไว้ตรงนี้ครับ
อืม ล่าสุดคุยกับนกแล้ว
ดังดังดังมาไปเรื่อย
อืม พี่บ่าวคุยกับนกแล้ว
เริ่ม สาม
เริ่มเป็นบ้าแล้ว
งานอะไรสบาย ว่าก็ว่าร่าง
โอ้ลืม เราต้องเอาแบต แบตสว่านตัวนี้กลับไปชาร์จ นะทุกท่าน เก็บข้าวของกลับ
ตอนนี้โอเคสบายครับ ที่สตาร์ก็คิดว่า เยอะ กว่าจะได้มา เป็นบุญเป็นกุศลเป็นได้ซอย ที่ มีเอดีมองเห็น
ทุกทุกคนที่เราไปทำบ้านให้นะครับ น่าจะเป็นบุญเก่า สงสัย
คนเยอะๆที่ที่ยังรอยังยัง ยังยังมียังยังทุกอย่างเนาะ
อ่าสงสัยชาติที่แล้วเขาทำความดีไว้เยอะ
เรา
คิดซะว่าอย่างนั้นนะนะ
เราเราเราที่ว่าเราก็เป็นผู้เป็นกรรมไม่รู้
จริงๆจริงๆคนที่ลำบากแบบนี้มีเคสแบบนี้เนี่ย มี
เราเราเราเป็นบุญกรรมเราเนี่ย
บุญดิ เขาส่งเรามาช่วย
อ๋อ
เออ
มันขี่มาขาวเนาะ
เออเราเราเนี่ยเขาส่งมาช่วย
มาขาวโดนด่าทุกวันเลยมาขาวด้วย
<laughs>
มาขาวมาดำ
เขาส่งเรามาช่วยช่วยเหลือคนที่เขาลำบากไม่มีที่อยู่
ในบอกว่าเป็นเวทีมาขาวช่วย
อืม เราเป็นสะพานบุญ เคลียร์นะทุกท่าน เคลียร์พื้นที่พี่บ่าวก็เก็บกวาด
เดี๋ยวให้แม่เก็บด้วยเอาเล็กน้อย
อ่าอันนี้ไม้ที่ผมตัดไว้นี่เนี่ย ว่าจะทำประตู นะ ว่าจะทำประตู ทำมืดซะก่อน
กลับบ้านช่องบ้าง
อืม
เดี๋ยวให้แม่ที่บ้านเดี๋ยวแม่จะมีมีทำ และตาซอย นะครับผมโอเคครับ ก็ เรื่องทำบุญเนาะทำความดี
อืม
อ่า ทุกวันก็มีช่วงเราทำบ้านครับ ทำบ้านตอนที่มีกำลังใจทำได้เนาะ อ่ามีกำลังใจคงไม่ได้บ้านหลังใหญ่ ไปหลังก่อนแต่นี่นี่ที่แรกนะครับ ทุกคนมีกำลังใจที่เข้ามามีกำลังใจให้ก็ บ้านหลังนอก
เก็บข้าวของ เตรียมตัวเดินทางกลับ มีอะไรที่ต้องเก็บอีกตรงนู้น อาจจะไม่มีแล้วท่าน อุปกรณ์ ก่อสร้างของเรา เราก็จะเอา บางส่วนกลับนะท่านผู้ชม อย่างเช่นเอ่อ เครื่องปั่นปูน นะ น่าจะไม่ได้ใช้แล้ว ฮะ เอาสว่านบ่ อ๋อจะซ่อมรถเอา
เจอกุญแจแล้ว
พรุ่งนี้อย่าลืมเอามาได้มันไม่มีใช้เลย ตรงนี้บ่ เดี๋ยว พี่บ่าวจะซ่อมรถนะทุกท่าน อันนี้เดี๋ยวผมไปกบประตูให้นิดนึงก่อน ประตูมันเปิดเปิดปิดลำบาก เดี๋ยวไปเอาประตูไปกบก่อน เอากบไปนี่ประตูก่อน ฮะไปทำประตูข้างหน้าก่อน ประตูข้างหน้ามันรู้สึกว่ามัน ขยายนิดหน่อย ใส่นิดนึงก่อนทางท่านแง้งหน่อยเดียวก็แจ๋วแล้ว นะ โอ้นั่งร้านทำไมไม่เกะกะจังเลย เดี๋ยวเอานั่งร้านออกก่อน เอาเข้าไว้ข้างในก่อนนะทุกท่านอันนี้ เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวดูก่อนว่าจะกบตรงไหน ประตูข้างหน้ามันปิดเปิดลำบากนะท่านผู้ชม ก็เลยว่าจะกบ จะเจียออกนิดนึงก่อน นี่ข้างหน้านี่ปิดเปิดลำบาก นะฮะ เดี๋ยวปิดเปิดให้ เอฟ ซี ดูก่อน นี่ มันติด
ตาทำอะไรเหรอติดกองได้เหรอ
มันติดตรงนี้เดี๋ยวขีดดูก่อน นี่
ทำไมอ่ะ
ก็ตรงนี้ นี่ ถึงตรงนี้ ตรงนี้
จะทำเลยเหรอตา
ตรงนี้มาถึงตรงนี้ อืม
ตาจะทำเลยเหรอ
ทำเลยดิ ไว้ทำไมล่ะ
มืดแล้วนะ เดี๋ยวกลับดึกมากนะกว่าจะไปทำกับข้าวนะ กว่าจะไปหุงข้าวนะ
ในระกบคอยเมื่อกี้นี่คอยเอาไว้ไหน
นี่กบน่ะ เราก็นึกว่าหาอะไร สมองเบลอแล้ว ทำดีๆระวังมันกินเสื้อเหมือนวันนั้นนะ ทำให้มันระวังนะ
เอออย่ามากบประตู นะกับประตูหน้านะทุกท่าน อ่ะโอเค ฮะ ล็อกได้สบาย กบแล้วรอบหนึ่ง นะ อ่ะ โอเคทุกท่าน
ได้แล้วละตา
ได้แล้ว กบรอบเดียวจบ เหมือนข้างบนมันจะนิดนึงอยู่นะ เผื่อไว้ในอนาคต นิดนึงก่อน อ่าโอเค
แล้วประตูข้างในนี่นะ
หึมันปิดเปิดได้หมด ประตู
มันไม่ฟิตแล้วเหรอ
ไม่แล้วค่อยแก้หมดแล้ว เดี๋ยวเช็คดูก่อน
ทำไมเมื่อวานเราเห็นเหมือนมันฟิตเลยอ่ะ
นี่บอ
อืม
โอ้ตรงนี้หน่อยนึง
ทำไมจะไม่ฟิตเรายังจำได้
อ่ะ เดี๋ยวแก้ข้างในอีกนะทุกท่าน